จังหวัดสมุทรปราการเมืองแห่งประเพณีและวัฒนธรรมที่หลากหลายของวิถีชาติพันธุ์โดยเฉพาะสายสัมพันธ์ไทยมอญที่มีการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และมีวัฒนธรรมเฉพาะตัวคอยดึงดูดนักท่องเที่ยวกระตุ้นให้เกิดรายได้หมุนเวียนในระดับเศรษฐกิจของประเทศมากมายเลยครับวันนี้ขอเอาใจสายชอบเที่ยวเชิงวัฒนธรรมพาไปชมหนึ่งในวัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยเสน่ห์นั่นก็คือ5ศิลปะการละเล่นของวัฒนธรรมไทยมอญนั่นเองครับ ทะแยมอญการแสดงร้องเพลงที่มีวงดนตรีประกอบคล้ายลำตัดของไทยมีฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายคำร้องมีเนื้อหาเชิงเกี้ยวพาราสีตอบโต้กันจนครบทุกคู่มีการลำและดนตรีประกอบตลอดการแสดง สะบ้ามอญมีลูกสะบ้าเป็นเครื่องมือในการเล่นโดยมากจะเล่นกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบ่งออกได้เป็น2ประเภทนั่นก็คือสะบ้าทอยที่เน้นการแข่งขันรู้แพ้รู้ชนะและสะบ้าหนุ่มสาวหรือว่าสะบ้าบอลเป็นการละเล่นที่เน้นความสนุกสนานเปิดโอกาสให้สานสัมพันธ์กันระหว่างหนุ่มสาว วิ่งสามขานิยมเล่นกันเพื่อการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะต้องเล่นกันเป็นคู่โดยมีอุปกรณ์คือผ้าผูกขาคู่ละ2ผืนหากคู่ไหนผ้าหลุดระหว่างที่วิ่งถือว่าแพ้ใครมีความสามัคคีและความพร้อมเพรียงก็จะสามารถถึงเส้นชัยเป็นผู้ชนะได้ ตะกร้อวงมีทั้งตะกร้อวงเล็กที่เล่น 1-2 คนและตะกร้อวงใหญ่ที่มักจะเล่นกันในสนามใหญ่ๆมีจำนวนอย่างน้อย 6 คนขึ้นไปผู้เล่นต้องเตะหรือเดาะลูกเล่นให้ลูกลอยอยู่ในอากาศและใช้อวัยวะทั้งเท้าเข่าศอกหรือว่าศีรษะมีการโยนให้ผู้ยืนอยู่ตรงข้ามเตะโต้กันเป็นเวลานานๆตีลูกล้อการละเล่นพื้นบ้านของไทยใช้เพียงอุปกรณ์เป็นวงล้อไม้เป็นซี่ๆหรือว่าขอบกระด้งและไม้สำหรับตีกำหนดจุดเริ่มต้นและเส้นชัยวิ่งเอาไม้ตีลูกล้อให้กลิ้งไปเรื่อยๆใครถึงเส้นชัยก่อนก็ถือว่าเป็นผู้ชนะครับ5การละเล่นวัฒนธรรมไทยมอญถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ทั้งสนุกและมีเสน่ห์ไม่ควรพลาดที่จะเดินทางไปจังหวัดสมุทรปราการเพื่อชมให้ได้สักครั้งในชีวิตครับ สนับสนุนโดยจังหวัดสมุทรปราการ